เรื่องของสถานการณ์น้ำนี่ต้องแจ้งเตือนกันอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าปริมาณน้ำเนี่ยจากเขื่อนเจ้าพระยาจะมีการปรับระบายน้ำเพิ่มขึ้นพูดง่ายๆน้ำที่ระบายอยู่ตอนนี้จะมีการระบายเพิ่มขึ้น
ค่ะ
พื้นที่ไหนที่เป็นพื้นที่รับน้ำต้องเตรียมตัวนะครับ
ใช
ยกข่องขึ้นที่สูงเตรียมตัวเตรียมใจนะครับอย่างเช่นอ่างทองอยุธยาสิงห์บุรีชัยนาทเตรียมตัวไว้เลยครับพื้นที่รับน้ำช่วงนี้เขื่อนเจ้าพระยาจะปรับระดับการระบายน้ำเพิ่มมากขึ้นครับคุณจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีและโฆษกศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยวาตภัยและดินโคลนถล่มหรือว่าศปช.ครับและศปช.ส่วนหน้าจังหวัดเชียงรายก็ออกมาเปิดเผยครับว่าที่ประชุมของศปช.เนี่ยได้สรุปเรื่องสำคัญที่เป็นข้อวิตกของประชาชนในพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลที่ประชุมสรุปเปรียบเทียบสถานการณ์น้ำในปีนี้กับปี
ค่ะ
54 นะครับพบว่า จากการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบพิจารณาทุกปัจจัยแล้วนะครับ น้ำฝนน้ำเหนือน้ำหนุนทำให้สถานการณ์น้ำในปีนี้ไม่ซ้ำรอยกับปี
ค่ะ
54 แน่นอน
อืม
ชัดเจน
ค่ะ
ใครๆก็ตอบเป็นเสียงเดียวกัน
ว่าไม่เหมือน
ไม่ซ้ำรอยกับปี 54 ที่ประชุมเน้นย้ำถึงการระบายน้ำเขื่อนเจ้าพระยาต้องคำนึงถึงปริมาณน้ำเหนือเขื่อนที่ไหลเข้ามาและปริมาณน้ำทะเลหนุนที่จะส่งผลกระทบต่อระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาโดยเฉพาะลุ่มน้ำเจ้าพระยาขอให้ทุกหน่วยงานยืนยันตรงกันว่าไม่กระทบกับพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพฮะทุกหน่วยงานยืนยันฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้ำไม่ท่วมกรุงเทพ
ค่ะ
ปัจจุบันน้ำเขื่อนเจ้าพระยาปล่อยน้ำอยู่ที่ 1,900 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่ที่มีความกังวลคือน้ำเหนือเริ่มเติมเข้ามามากขึ้นมากขึ้นนี้ก็ต้องมีการปรับระบายน้ำในเขื่อนนะครับเดิม 1,900 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีอีก 2-3 วันนะฮะก็คือจะต้องมีการปรับเพิ่มเป็น 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งจะกระทบพื้นที่ท้ายเขื่อน 11.4 จังหวัดตามที่ผมบอกไป
ค่ะ
จังหวัดแรกอ่างทองจังหวัด 2 อยุธยาจังหวัดที่ 3 สิงห์บุรีจังหวัดที่ 4 ชัยนาทเตรียมรับน้ำในช่วง 2-3 วันนี้นะครับน้ำอาจจะมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นแต่ไม่ได้เพิ่มมากขึ้นจนน่าวิตกตระหนกตกใจแต่นี่คือการแจ้งเตือนไว้ก่อนนะครับตระหนักแต่อย่าตระหนกนะครับแต่ก็เตรียมตัวเอาไว้นะครับจาก
ค่ะ อาใช่ ค่ะ
1,900 ลูกบาศก์เมตรเป็น 2,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับ
2,000 เพิ่มมาอีก 100คุณ
ใช่ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าพูดกันตรงๆนะฮะฟังก็ไม่สามารถประเมินได้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะเอาประเมินได้ก็คือสูงขึ้นกี่เมตรสูงขึ้นกี่เซนอันนี้เนี่ยถึงจะพอประเมินได้แต่ถ้าเกิดพูดอย่างนี้เนี่ยพยากรณ์ยาก
มันเห็นภาพนะ ค่ะ ค่ะ
เพราะน้ำแต่ละพื้นที่ความต่ำความสูงเนี่ยมันแตกต่างกันแต่ว่าถ้าตามหลักทฤษฎีแล้วเอาเป็นว่าน้ำเนี่ยจะระบายเพิ่มมากขึ้นนะครับในปริมาณจาก
อาใช่ ค่ะ
1,900 เป็น 2,000 ลูกบาศก์เมตรเตรียมตัวรับมือกันอ่างทองอยุธยาสิงห์บุรีชัยนาทนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็ไม่กระทบกับพื้นที่กรุงเทพอย่างแน่นอน
อืม
มาพูดย้ำหลายทีแล้วนะฮะ3 ทีฮะ
กรุงเทพไม่กระทบค่ะ
คนกรุงเทพนี่ใจชื้นมากเลยฮะแต่ก็สงสารคนต่างจังหวัดนะฮะ
ค่ะ ใช่ ค่ะก็ต้องดูแลนะโดยเฉพาะ4จังหวัดที่จะเป็นจุดรับน้ำอะนะคะ
ใช่นะฮะแล้วก็
ต้องดูให้ดี
ยืนยันนะครับปล่อยมา 2,000 ลูกบาศก์เมตรนะฮะ กรุงเทพเนี่ยและพื้นที่ต่างๆ พร้อมรองรับการปล่อยน้ำได้ถึง 3,000 ถึง 3,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แต่หากมีน้ำทะเลหนุน
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำพื้นที่แนวฟันหลอริมน้ำเจ้าพระยา ทางกทมสำรวจแล้วพบมีทั้งหมด 32 จุดในกรุงเทพและจังหวัดปริมณฑลได้สั่งการเตรียมความพร้อมไว้หมดแล้วไม่ต้องเป็นห่วงครับ
ค่ะ